ครับคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะบางที ก็เลยใช้วิธีการมา
มามายืนเรียงนี่เลย ลงมา ลงมาลงมาเอาไปยืนเรียงฝั่งนู้นมาเออโอเคนั่นแหละหันหน้าหันหน้าออกไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้น โอเค
เชิญท่าน
ขอบคุณครับผมสำหรับผมมีสองเรื่องนะครับในเรื่องแรกนะครับได้ปรากฏข่าวสารว่าปัจจุบันยังมีการลักลอบ นำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเข้ามาและเดินทางเข้ามาถึงใน พื้นที่หมู่บ้านชุมชนนะครับซึ่งเรื่องนี้ทาง กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้เน้นย้ำจังหวัดชายแดนในการที่จะเฝ้าระวังในการที่จะตรวจตานะครับของสำหรับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเราก็มีสถานการณ์ในลักษณะนี้เช่นกันนะครับเนื่องจากเรามีห้าอำเภอชายแดนได้แก่แม่อายฝางนะครับเชียงดาวชัยปราการและก็เวียงแหงนะครับรวมทั้งมีพื้นที่อำเภอที่ติดกับ จังหวัดนะครับที่ติดชายแดนด้านทิศตะวันตกนะครับก็คือตากกับแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งก็มีสถานการณ์ลักษณะนี้เช่นกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางเจ้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง ก็ได้มีการจับกุมนะครับกลุ่มแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับในพื้นที่ของอำเภอฮอดนะครับและอำเภออมก๋อยนะครับ การลักลอบเนี่ยครับมีความเสี่ยงอย่างยิ่งนะครับสำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเนื่องจากมีการนำแรงงานกฎหมายเข้ามาเนี่ยในพื้นที่ตอนในเมื่อเข้าสู่หมู่บ้านชุมชนหรืออยู่ในสถานที่สถานประกอบการแล้วนะครับความเสี่ยงในการที่จะแพร่ระบาดเนี่ยสูงนะครับในเรื่องนี้ต้องเรียนว่าทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านจริตสงวนสัตย์นะครับในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ได้มีการสั่งการนะครับให้หน่วยงานความมั่นคงตำรวจทหารและก็ฝ่ายปกครองนะครับในการที่จะตั้งจุดตรวจจุดสกัด รวมทั้งมีการป้องกันนะครับการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวและผิดกฎหมายเข้ามานะครับเรามีจุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางที่สำคัญนะครับแล้วก็เราได้กำชับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับผู้นำชุมชนรวมทั้งอาสาสมัครต่างๆเนี่ยในพื้นที่ในการที่จะสอดส่องในการที่จะตรวจตาบุคคลนะครับที่มาเข้าออกในหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านนะครับเพื่อไม่ให้มีการลักลอบเข้ามานะครับดังนั้นในเรื่องนี้นะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับทุกภาคส่วน ช่วยกันที่จะดูแลสอดส่องนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของ ท่านที่เป็นเจ้าของสถานบริการสถานประกอบขอโทษนะครับสถานประกอบการเจ้าของหอพักและก็เจ้าของโรงงานนะครับก็ขอความร่วมมือมิให้มีการจ้างงานหรือว่าปล่อยให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้าพักนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นเรื่องของความผิดกฎหมายแล้วนะครับก็ยังมีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ในเรื่องสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนนะครับก็คือเป็นเรื่องที่ สืบเนื่องจากที่คุณหมอได้แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับว่าเรามีกลุ่ม คลัสเตอร์เล็กๆนะครับในกลุ่มของผู้ขับรถสาธารณะและก็ผู้ขับรถขนส่งนะครับดังนั้นทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย จึงมีแนวทางนะครับที่จะตรวจหาเชื้อกลุ่มพี่น้องกลุ่มนี้นะครับซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะรถรับจ้าง รถส่งสินค้าโดยเฉพาะรถส่งผักผลไม้นะครับในทางจังหวัดนะครับกำลังประสานรายชื่อจากผู้ประกอบการและก็จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งจะขอรายชื่อจากผู้นำท้องที่นะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในการที่จะนำรายชื่อนะครับพี่น้องกลุ่มนี้ที่เป็นผู้ขับรถอย่างนี้มาตรวจนะครับทุกสัปดาห์นะครับโดยทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยกำหนดมาตรการที่จะตรวจเพื่อความปลอดภัยนะครับพี่น้องกลุ่มเนี่ย เนื่องจากว่าพี่น้องกลุ่มนี้มีการเดินทางไปหลายพื้นที่ไปหลายจุดเสี่ยงนะครับฉะนั้นถ้ามีการตรวจทุกสัปดาห์นะครับก็จะสร้างความเชื่อมั่นสร้างความปลอดภัยให้กับ จังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะครับ